ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมกับเทศกาลประเพณีเดือนยี่เป็งเจียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกเลยนะครับว่าปีนี้เจียงใหม่จัดเต็มขนาดจะมีกิจกรรมมาอย่างเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดู
ประเพณีเดือนยี่เป็งปีนี้เปิ้นจัดงานทั่วเมืองเจียงใหม่บอกว่าจะเป็นบริเวณประตูท่าแพลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์วัดสำคัญหลายๆวัดทั่วเขตเทศบาลนครเจียงใหม่เลยแล้วก็สองฝั่งแม่น้ำปิงตลอดเขตเมืองเจียงใหม่แล้วระหว่างวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดเปิ้นก็มีกิจกรรมมากมายนักขนาดบอกว่าจะเป็นพิธีเปิดงานประเพณีเดือนยี่เป็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณข่วงประตูท่าแพการประกวดเทพีเทพบุตรยี่เป็งเชียงใหม่ผมไปประกวดได้ก่อน <laughs> การแสดงศิลปะวัฒนธรรมการประกวดแขวนโคมล้านนาและก็มีการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมจุดพลุเฉลิมพระเกียรติบริเวณท่าน้ำสีโขงและไฮไลท์ที่พลาดไปได้เลยตอนเป็นละอ่อนผมซ้อนรถเครื่องคุณแม่มาพอทุกปีเลยกับขบวนแห่กระทงใหญ่และการประกวดกระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานในวันที่ ยี่สิบแปด เริ่มที่ถนนท่าแพจนถึงสำนักงานเทศบาลเลยแล้วก็ยังมีแหมหลายกิจกรรมสามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมต่างๆได้ทางเพจเทศบาลนครเชียงใหม่เลย
แล้วมาร่วมสืบสานประเพณีอันงดงามยี่เป็งเชียงใหม่อย่างมีความสุขและปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ
ใครที่ชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ให้ตัวเนอร์